ออกสองโต นี่
ก็นับหนึ่งของฤดูกาล
อ๋อโต ดังไฟต้มน้ำมันนี่นะ ได้อาหารเด็ดแล้ว กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าๆทุกคน กำลังสีแจ้ง เสียงนกฮ้องแซวแซวทุกคนเลย บางอย่างก็มีกระหอกมาฮ้องเลย ปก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  กำลังต้มน้ำกาแฟก่อนทุกคนเลย จะค่อยพาออกไปหาร้านเช้าทุกคนเลยเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง BaoThambanna เด้อทุกคนเลย กินกาแฟซะก่อน ออกเดินทาง พอเขาได้ออกไปแล้วประมาณหม่องเก้าโมงหาสิบโมงสิบเอ็ดโมงจะค่อยได้เข้ามากินข้าวเช้าทุกคนเลย แจ้งแล้วบัดนี้ ทั่วก็หอกเริ่มออกคักและแจ้งสำนี้แหละ ตัดไม้ ใส่กาแฟคนเลย จอกกาแฟเขาหาง่ายๆเลยไหน ไม่เฮียไม่สอดหลายสำนี่เลยสำบายเลย การ กันกินกาแฟกาแฟ ออกเดินทางคนนะ จอกกระจอกธรรมชาติ เช้าเนี่ยบ่ได้ถือว่าเบิดโควต้าแล้วบัดนี่เนาะ มันได้มื้อนี้ได้ บ่ได้มื้อนี้งานเข้าแล้วแหละ <laughs> เห็นหลายแล้วฮอดบ้านทับแล้วมันก็เนาะ บ่คันมันแดดมันมีการอยู่แดดมัน โอ้สุดยอด ไปกินกาแฟกาแฟแล้วก็ออกเดินทางเลยคนนี้ วันนี้มันก็แจ้งนะ ห้าโมงหกโมงละ ห้าโมงปลายกับหกโมงยังเลยนี่กะ นายพรานก็หาออกไปโรงยานี่ ดีเลย เสียงก็ออกออกด้วย บังไม่ด้วย พอถึกสับ ก็ออกสองโต ใจแน่ โอ้ยเสียดายเลยทุกคนเอ้ย ไปต่ำงางไม้ก่อนทุกคนนะ นะ ไม่เหี้ยนะ ไม่เหี้ยสีกเลยนะ ซูมเบิง นี่แหละ นี่นี่นี่ ถึกกลางไม่เหี้ยซะก่อนทุกคนเลยโอ้ยเสียดาย สองโตมันไล่กันไปไล่กันมาจากหอกอะ เสียดายเด้ยามใดยามนั้น ต้องเป็นจะเอาแล้ว เสือจะเห็น เห็นกับบ่ได้โอ้ ส่งไม่ไหม ย่างเลาะมาจนฮอดห้วยใหญ่ทุกคนเลย ฮอดห้วยใหญ่ก็ เขาพอเนื้อกินแล้ว หลังจากที่พ่อก็หอกสามโตบ่ได้จักโต นี่จะน้อยว่าขีดตัวอีกแล้ว บ่ได้ตัวดอก บ่ได้มันซื่อคนเลย มันถือกลางไม้ก่อนมันจะเรียบร้อย แต่กะเก็บเนื้อกินเมื่อก็ ก็เลาะๆไปจะนอนสวยๆหน่อยจะได้กลับละ มาแวะเห็นแนวกินซะก่อนเอาแนวกินซะก่อนบัดนี้ นี่แนวกินเฮานะ ผักตะเปะ นี่ โอเคพูดตัวนี้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ผักตะเปะดูผักหนามพุ่น หลายเท่าเลย พรเอาไปตอนพานพาก่อน <laughs> เออ ไปกินกับต่ำเจียวจ้ำโอ้ยยอดนะ หนามนี่ หลายอยู่ได้ นี่ ได้แนวกินแล้วพานพาเอ้ยบัดนี้นะ หายห่วงโลดข่อยมานำนะ <laughs> นี่ มีแต่ของกินทั้งหมดนี่ เป็นบ่อ มาน้ำคอยละหายห่วงผ่านพาเลยนี่ <laughs> บ่ย่านเนี่ยบ่มีแนวกินนะ พาเถอะเลาะมาพอดีพ่อก็บ่ให้เป็นไงเพิ่น แต่บ่มีหมาก บ่เป็นหมากเทื่อนะ ต้นมันใหญ่ กงให้กงนี่เขามีหมากโอ้ ก็ฮอกซะแล้วเขาดีในดงครับ ไม่ได้เลาะทนเลย สิบ เอ็ดโมงยังเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าหิวเข่าวละ จะได้กลับแคบหาข้าวกินน้ำก่อนทน เลาะกับเมื่อแต่เลาะ พอแต่ได้เห็นบ่พอได้ทุกคนเลย ไปรุ่นน้ำพานพาไปละไม่ได้น้องหมาบางเทื่อหมาแลนคน ไปเดินทางกลับกันทำไม พอแต่มาฮอดแคมป์คนเลย ไปผ่านพาเพิ่นหนึ่งเขาเลย บดหลายกระบังแล้ววันนี้
หากระสาม
หนึ่งสามกระบังแล้ว
หากระบัง
ปา
หากระบัง
โต ห้ากระบัง หนึ่งหนึ่งเขาใส่บังไม้ มาทางนี้เขาได้หนึ่งเขาใส่บังไม้ทุกคนเลยว่า ลำเลียงถืออันเครื่องหนึ่งมาบ่ไหวเพราะเขาได้ย่างเขามาเนาะ โอ้ ดังไฟต้มน้ำมันนี่นะ ได้อาหารเด็ดแล้ว <laughs> มาน้องคอยบ่ผิดหวัง
นี่
ได้ของเด็ดโลดโอ้ได้แล้วบ่ฮะ
เออได้แล้ว
อ๋อโต
ถึงแม้สิตัวน้อยแต่มันก็นับหนึ่งเลยนี่เลยของฤดูกาล
โอ้นี่
ถึงสิตัวน้อยแต่ก็นับหนึ่งของฤดูกาล
ของแท้ทุกคนนี่ อ๋อโต ผ่านพาคนจัดแล้วพู ฝนนี่ไม่เว้าเลยฝนนี่นะว้าอย่าติ้งอย่าติ้งนี่นะแดดน้อยเดียวนึงมีแต่ฝนนะ
ฝนลายเลย
อ๋อโต แล่นทุนนี่
เรื่อง
มัดแอวไว้เลยพุ่นน่ะ <laughs> ใหญ่เกินแล่นก็ได้ ตัวได้เฮา
ง่ายจนหมูจักแน่ให้กิน
ตัวนี้บ่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่เอาเลย
ตัวนี้ มาช่วงนี้บ่ได้ไปนะไปน้ำทมมาน้อยนะ
เอ้า เออแปลว่าเจะเห็นเลยเนาะ
ยางมาเพลงโกนแล้วเสียงคว้าควักควัก
เออ
เป็นไม้ต้นนี้เป็นโกนอยู่ในนั้นอยู่เหลือขวางเยไปเยมาไปกระต่ายข้างล้ออะไรเงี้ยเงี้ยถอยหลังลงลิบๆลงเอ้าเล่นเห็น
เอา แม่นละตัวนี่บ่
จอเอา
โอ้คิดว่าอันตัวนี้เฮาซั่นดอกบ่แม่นเนาะคนหมานเองซะ
มาแล้วก็มาทีนี้ไปตอนเอาไปจอมันเห่าอีกตัวหนึ่งขึ้นต้นไม้ ตอนนี้ขึ้นไปเบิ่งเลยได้
อืม
เล่นนั่น
เออแล้วพอเบิ่งกินข้าวแล้วไปเลาะเบิ่ง
เลาะไปเลยเลย
เออมีแล้วก็ดังไฟต้มน้ำในลวกผักนะ
นี่นะ
คึมพดเนาะ
คึมไม่แล้วอย่างว่านะโอ้ย
คันมันแดดมันได้เรื่องนี่ไง
เออมันแดดคือมื้อเช้านี่นะได้เรื่องเลยแกว่งมานั่น
อืม มื้อเช้านี่โอ้คักได้แดดแล้ววะ ฟาดรถคือเก่าบี
มันแรงขึ้น
หาน้ำกินก่อนคนนี้ ในพานเพิ่นสะอยู่พี่ได้ใสอยู่บ่ โอ้คักอยู่คักอยู่ใสงามอยู่เด้นะ อืม ใสงามอยู่ บรรยากาศสุดยอดเลย เออไม่แห้งเลย นี่ของเด็ดของทุกคนนี่ ล้างผักก่อน อาหารเด็ดเลยนี่ นี่แหละของเด็ดกะ บริตัวได้ เด็ดเอา <laughs> ล้างก่อน เต็มหมอเนี่ยทุนเลย ฐานฟดมันยุบลงใส่อีก ยังอยู่น้อยหนึ่ง ให้มันยุบซะก่อน อ๋อในพานแปลงมานอนตลอดมันก็ได้ ยานฝนตกหำขึ้นฝนตลอดเด้ ไว้สิพากันไปหาเลาะ ลัดแลนตะแลงนี่นะนี่เขาแล้วนี่ ก็เลยแปลงมานอนไว้คักทนนี่ ส่วนนี้สิ ห้ามตายห้ามดอกนี่ <laughs> เปียกกระยามันมันจะค่อยอากาศเย็นนะ นี่แหละ ลงมือที่ไหลมาตามสายนั่นนี่ปูมัดนี่ โอ้ฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว คอยปลามันยุบลงเองนะ ถึงเป็นหม้อต้มแน่เป็น โคกแน่เนาะตำแจว รวมกันเลย ผักกระพงมันร้อยแล้วผักก็ได้
ดินตกโป๊ะลง
โอ้โห
โอ้โหตายใช่
ไปเคาะเบิ่งเนาะ
มามามีดนะมาตัดเอาก่อนโอ้ย
เคาะเคาะกันเลยนะเคาะเคาะ
ลงเลยได้ที่ดินเลยได้โป๊ะลงเลยได้ โอ้ เนาะ เจอมันประหัดแล้ว
สองกระบังกันเหลือเฟือแล้ว บังเขาล้ามเขากำ
บางหน่อยจำคำเข้าหล่นนั่นนี่
หล่นบ่
<laughs> ยามัน
ไหนนะ
โอ้มันเชื่อนี่นี่เชื่อนี่
เออก็ได้
มันน้อยเพราะมันล้นนั่น ล้นคำเข้า
อืม ก็ได้แล้ว
บ่ได้ตากมือได้นะไว้
ยังอยู่เนาะ สุดยอดเลยเขาห้อง แจว อ่าทุกคนเลย นี่เขาเศร้าเหมือนกันประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วเขาเศร้าเขากะ ลวกผักจำแจว เมนูเด็ดมื้อนี้ แลนเขาก็มีแต่มันเสียเวลาสิไปหนาอยู่ สุดยอดอาหารเด็ดทุกคนเอ้ย เบื่อกินอาหารเลย พ่ออาหารดูพวกกันละ พ่ออาหารเด็ดในจังหวัด ลวกผักจำแจ่วแต่โดนกินที่หนึ่งแซ่บเขานะ
แซ่บบ่
บ่เชื่อไปเห็นลองเบิ่งโลด สุดยอด
ถ้ากินอยู่บ้านนี่ฮะแล้วแซ่บ <laughs> กินอยู่ป่าแล้วแซ่บ
อืม
อยู่ป่าเลยก็แซ่บเนาะ
อืม
ฮะ อืม
หมาสามตัวเนาะ ให้มันกินไปเลยเนาะ เออ กิน ตอนนี้พากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย เกลือมาเป็นที่เรียบร้อยเลย ก็เลยสิพากันไปหาเบิ่งแลนอีกเพราะมื้อนี้แดดออกแล้วมื้อนี้นะ กินกาแฟกาแฟแล้วก็จะออกเดินทางกันเลยทุกคนเลย เอามีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจเบิดสุขุนสุขคนหับชมคลิปจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอใหม่ทุกคนเลย จากคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี